ใครสนใจเกี่ยวกับหุ่นยนต์หรือการควบคุมอัตโนมัติเดี๋ยวลองฟังอาจารย์หญิงดูแล้วกันนะครับ
อืม ใช่ ก็คืออย่างที่เรารู้กันนะปัจจุบันนะคะว่าหุ่นยนต์อ่ะมันเข้ามาที่บ้านเราเนี่ยเยอะเนาะแต่ว่าเราจะเรียนรู้ยังไงให้ทำงานกับเขาได้ใช่ไหมคะ
อ่า อืม อืม อืม
ดังนั้นสาขาเนี้ยคือเกิดขึ้นมาเราใช้คำว่า Automation Engineering
อืม อืม
ภาคเนี้ยค่ะก็คือเราจะเน้นการเอาข้อมูลที่เราเรียกว่า Data Science Data Engineering นะคะมา
ครับ อืม
apply มาใช้งานแล้วก็มา functional เขาค่ะเราเรียนแค่
อืม
part Engineer ไหมไม่นะคะนะอ๋อ
ไม่ เออยังไงบ้างยังไงบ้าง
การเงิน predict หุ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเออใช่โหน่าสนใจมาก
ก็คือพยากรณ์นะคะ ว่าเทรนด์มันจะไปแนวไหนแนวไหนค่ะ เราเรียนแบบ base hands-on ให้โจทย์นักศึกษาไปเป็น Data อย่างเงี้ยค่ะ
เออ อ่า
อย่างแน่นอน popular มากเราใช้แขนกลใช่ไหมคะ robot ตัวหนึ่งเราจะ
ครับ อ่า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 
control เขายังไงใช่ไหมคะอาจารย์ก๊อฟทราบไหมคะ
อ่า อ๋อไม่ทราบเลยครับ
อาจารย์ก๊อฟจะ
อืม
ให้แขนกลนี้ทำงานไปทางซ้ายทางขวาก็ต้องสอนเขา
อืม อ่า อ๋อต้อง
สอน
train เขาอื
ใช่ต้อง train เขาสอนยังไงล่ะ
ม
ก็ผ่านภาษา
อ่า
Python ค่ะ
อ๋อ
ประมาณนี้